พรีเมียร์ลีกอังกฤษและบอลกัลโช่เซเรียอาและลีกเอิงฝรั่งเศสวันนี้ทั้งหมด สี่ คู่นะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยวันนี้ก็พบกับพี่เข้มเทพบอลนะผมก็มาจัดแนวทางการเล่นทั้งหมด สี่ คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยและใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับอีกอย่างเลยใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวเดียวกันกับเราทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับแล้ววันนี้เรามาจัดให้ครับเราก็เปิดหัวไปที่คู่แรกเลยครับสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองเป็นคู่ทางอิปสวิชทาวน์นะครับผมเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนกันทางแอสตันวิลล่านะครับคู่นี้ครับเจอกันมานัดล่าสุดครับเป็นทางแอสตันวิลล่าครับชนะไปได้ด้วยสกอร์ สองหนึ่ง นั่นเองแต่ก่อนหน้านั้นครับเล่นในบ้านของอิปสวิชทาวน์อิปสวิชทาวน์ก็ยันเสมอได้นะแต่มันเป็นปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า นะครับผมก็ต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆครับแน่นอนว่าในเรื่องของฟอร์มของทางอิปสวิชทาวน์เนี่ยก็เปิดฤดูกาลมายังไม่ชนะใครแม้แต่เกมเดียวครับโดยการที่เสมอไปสี่เกมครับที่เหลือก็แพ้ไปสองเกมนั่นเองนะครับแพ้กับลิเวอร์พูลครับแล้วก็แพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับกับการทีมเยือนนะครับผมอย่างทางแอสตันวิลล่าครับในการแข่งขันมาเนี่ยตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเขาแพ้เพียงแค่เกมเดียวครับแพ้กับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลแต่ที่เหลือเนี่ยครับชนะเวสต์แฮมมาได้เลสเตอร์มาได้หรือจะเป็นทางเอเวอร์ตันครับยังบอยเบิร์นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเขาก็ชนะมาได้ครับชนะวูลแฮมตันและนัดล่าสุดก็ชนะวีคอมมาได้ถึงจะชนะไม่ขาดครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าโดยรวมแล้วของทางแอสตันวิลล่ามีมาตรฐานที่ดีกว่าเยอะครับนั่งในเรื่องตัวความพร้อมอาจจะขาดในเรื่องของแนวรับส่วนใหญ่ครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าการที่ขาดแนวรับไปมันก็เป็นจุดสำคัญเหมือนกันที่ทำให้แอสตันวิลล่าเสียประตูแบบง่ายๆนะผมแต่ผมมองว่าในเรื่องของระบบหรือในเรื่องของการจบสกอร์แอสตันวิลล่าทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับผมนัดนี้ผมมั่นใจว่าวิลล่าน่าจะบุกไปคว้าชัยได้ครับนัดนี้ขอมองไปที่ทางแอสตันวิลล่าได้เลยนะครับและไปดูคู่ที่สองที่ผมจัดให้ครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอีกหนึ่งคู่นั่นเองครับเป็นคู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้เปิดโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นเองคู่นี้ครับเจอกันมานัดล่าสุดครับก็จบวันที่เสมอเนาะแต่ว่าในเรื่องของการที่เล่นในบ้านสเปอร์ครับสเปอร์ก็ชนะไปได้ครับในฤดูกาลที่แล้วนั่นเองนะครับครั้งล่าสุดครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะได้ต้องย้อนกลับไปในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ครับเล่นในบ้านตัวเองก็ชนะทางสเปอร์ไปได้ด้วยสกอร์ สองศูนย์ นั่นเองนะครับมาดูฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับในการแข่งขันมาตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยแพ้ไปสองเกมครับแพ้กับไบรตันโฮฟแพ้กับทางลิเวอร์พูลครับที่เหลือเนี่ยชนะไปสามเกมครับเสมอไปสองเกมนัดล่าสุดก็เสมอกับทเวนเต้ครับหรือจะเป็นการบุกไปเยือนพาเลซก็เสมอนะครับผมก็ยังมีจังหวะที่เขาเรียกว่าทำสกอร์ไม่ค่อยได้เหมือนกันนะผมโอกาสเยอะแต่ก็จบไม่ได้นะครับผมความเฉียบคมไม่ค่อยมีนะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับการทางสเปอร์ครับเปิดฤดูกาลมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าแพ้เป็นแค่สองเกมครับเสมอไปหนึ่งเกมนัดแรกในเสมอเลสเตอร์ที่เขาแพ้เนี่ยแพ้กับนิวคาสเซิลแล้วก็แพ้ให้กับทีมอย่างอาร์เซนอลครับแล้วก็นัดล่าสุดครับเขาก็ชนะคาราบักไปได้ด้วยสกอร์ สามศูนย์ ครับโดยรวมแล้วก็ถือว่ามีมาตรฐานที่ดีครับและในลีกเองนะผมก็ชนะทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ดด้วยโคเวนทรีด้วยหรือจะเป็นทางเอเวอร์ตันเขาก็ผ่านมาได้โดยรวมก็ถือว่าดีเหมือนกันต้องบอกว่าในเรื่องของคุณภาพนักเตะเนี่ยแน่นอนนะครับผมสองทีมนี้ก็ใกล้เคียงกันนะครับผมแต่จะถ้าเปรียบเทียบจากเรื่องมูลค่าโอ้โหแมนยูพุ่งแซงแน่นอนนะครับผมแต่ในเรื่องของคุณภาพเนี่ยผมมองว่าใกล้เคียงกันมากแล้วก็ในเรื่องของแนวรับแมนยูก็ขาดไปเยอะๆเหมือนกันนะครับผมอย่างทางลิกตอนเดเลฟครับลุคชอครับไทเลอร์มาเลเซียก็ยังไม่พร้อมครับส่วนมากที่เจ็บเนี่ยเป็นกองหลังทั้งหมด กับการกับสเปอร์ครับที่ก็ต้องบอกว่าขาดตัวสำคัญด้วยนะครับผมก็ต้องมารอเช็คฟิตของซอนฮึงมินด้วยว่าจะได้ลงไหมถ้าไม่ได้ลงเนี่ยผมก็มองว่าอาจจะเป็นเรื่องหนักครับที่ทางสเปอร์จะเจาะสกอร์ยากนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของกระแสที่มันเปิดมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้บังคับชนะหนึ่งประตูครับเพื่อให้ได้ยิ้มหวานครับกระแสเปิดมาต่อนิดเดียวก็จริงแต่ผมมั่นใจว่าทีมอย่างแมนยูจากความพร้อมที่มันดูดีกว่าผมมองว่าแมนยูทำได้ครับตอนนี้ขอมองไปที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่สามครับที่ผมจัดให้ครับเป็นทางกันโชซีเรียนั่นเองครับเป็นคู่เอมโปลีครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการเยือนทางฟิออเรนติน่านะครับคู่นี้ครับเจอกันมานัดล่าสุดจบเสมอครับแต่ว่าในเรื่องของก่อนหน้านั้นนะครับผมเป็นทางเอมโปลีครับบุกไปชนะทางฟิออได้ด้วยสกอร์ สองศูนย์ นั่นเองนะครับมาดูการแข่งขันของทางเอมโปลีมาทั้งหมดเจ็ดเกมครับไม่แพ้ใครเลยครับโดยการที่ชนะไปสี่ครับเสมอไปสามครับในการแข่งขันตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาทำได้ดีมากๆครับในลีกเนี่ยก็ต้องบอกว่าดูสวยหรูเหมือนกันในลีกเนี่ยอาจจะเสมอเยอะไปหน่อยเสมอกับมอนซาโบโลญญายูเวนตุสครับแต่เขาก็ชนะทีมอย่างกายาลีได้ชนะทีมอย่าง เอ เอส โรม่าได้นะครับโดยรวมก็ถือว่ามีมาตรฐานที่ดีอยู่ในระดับหนึ่งเลยกับแกงกระฟิออเรนติน่าครับเปิดฤดูกาลมาเนี่ยโอ้โหเน้นเสมอส่วนใหญ่ครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยแข่งขันมาทั้งหมดห้าเกมเสมอไปห้าเกมติดเลยนะผมแล้วก็มาแพ้ให้ทีมกับอตาลันต้านะครับผมและนัดล่าสุดก็เพิ่งชนะลาซิโอไปนะผมก็แล้ววันนี้ครับกระแสก็เปิดอวยมาทางเอมโปลีอย่างมากเพราะว่าเปิดมาเบามากเกินไปนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของความแข็งแกร่งในบ้านของทางเอมโปลีก็ถือว่าดูดีจริงๆนะครับผมตอนนี้ผมมั่นใจว่าเอมโปลีจะยันอยู่ครับเต็มที่ก็จบเสมอเสมอกันไปนะครับผมด้านนี้ขอมองไปที่ทางเอมโปลีอีกหนึ่งคู่ได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่สุดท้ายครับที่ผมจัดให้ครับเป็นทางสตาร์บูครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของทางโอลิมปิกมาร์เซยนั่นเองคู่นี้ครับเจอกันมาโอ้ต้องบอกว่าสี่เกมหลังสุดแล้วที่เสมอกันทุกนัดเลยนะครับแน่นอนว่าฟอร์มของสตาร์บูเองนะผมโดยรวมก็ถือว่าดีไหมก็ไม่ได้ดีนะเพราะชนะไปหนึ่งครับเสมอไปสามแพ้ไปหนึ่งในการแข่งขันมาห้าเกมครับนัดล่าสุดก็บุกไปเสมอลองด้วยกับการกับทีมเยือนกับโอลิมปิกมาร์เซยครับก็ฟอร์มโดยรวมดูโดดเด่นมากครับแข่งขันมาห้าเกมชนะไปสี่เกมครับเสมอเพียงแค่ทีมเดียวเสมอกันแรงครับชนะลียงได้ชนะนีสได้ชนะตูลูสได้ชนะแบร์ได้ฟอร์มโดยรวมถือว่าดูดีมากๆเลยแน่นอนว่าตัวคุณภาพนักเตะครับหรือในเรื่องของคุณภาพทีมเนี่ยทางโอลิมปิกมาร์เซยดูดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมแต่วันนี้ต้องไปเยือนทีมอย่างสตาร์บุกครับแต่สตาร์บุกเองก็ฟอร์มไม่น่าจะต้านทางโอลิมปิกมาร์เซยไหวนะผมช่วงนี้โอลิมปิกมาร์เซยฟอร์มร้อนแรงมากครับกับการที่เขาต้องการเก็บชัยชนะอีกหนึ่งนัดเนี่ยเข้าใจว่ามีโปรแกรมหน้าที่ถามว่าหนักไหมมันก็ไม่ได้หนักอะไรมากครับเพราะนัดหน้าเขาต้องเจอกับองเช่ครับผมก็มองว่าวันนี้ทางโอลิมปิกมาร์เซยก็น่าจะใส่สุดใส่เต็มครับนัดนี้ขอจิ้มไปที่ทางโอลิมปิกมาร์เซยอีกหนึ่งคู่ได้เลยนะครับยังไงก็ชนะใสๆแน่นอนครับจิ้มไปที่มาร์เซยได้เลยนะเอาวันนี้ก็จับไปทั้งหมดสี่คู่นะครับผมตัวแรกครับมองที่ทางแอสตันวิลล่าครับตัวที่สองครับมองที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับตัวที่สามครับเลือกเชียร์ที่เอ็มโปลีครับและตัวท้ายครับมองไปที่ทางโอลิมปิกมาร์เซยนะครับใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับอีกอย่างเลยใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวเด็กของเราทางเข้าดูหน้าช่องได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ